มาสวัสดีด้วยนะครับวันนี้เราจะมาลง Marine กันนะครับ เอาตัวที่ทุกคนน่าจะมีนะ อันนี้ก็น่าจะ โอ้โหถ้าคนเล่นช้านี่ก็ลืมใส่โค้ดก็น่าจะไม่มีนะ แต่ไปหา trade ได้นะ ตัวนี้ trade ได้นะครับ trade ได้นะครับ trade ได้นะ trade ได้เมื่อกี้เห็นอยู่ trade ได้ปะ หา trade นะครับ ถ้าคุณไม่มี trade ได้ trade ได้ดิ นี่ไงครับมัน trade ได้นะครับ ก็ให้หานะ ถ้าใครใส่ไม่ทันก็ตัวนี้ก็ หาจากตู้ได้นะครับเจนอส แล้วก็ตัวหาจากอีเตอร์ก็ trade ไม่ได้นะตอนนี้ ก็ถ้าเขาเล่นช้าก็อดตัวนี้นะ พยายามหาตัวที่ มี หาง่ายๆนะครับ โอ้โห มารีนอันไหนนี่ครับมารี เปิดมานะครับก็ วาง Speed Wagon ก่อนเลย <coughs> โอเคมาทุกคน เป็นแบบที่ค่อนข้างจะเป็นแบบ PVP นะครับแบบ PVP ของเก่านะ โหมด PVP จะมีแบบนี้อยู่นะครับ แต่โหมด PVP เขาออกไปแล้วล่ะแรงอันนี้ก็เหมือนจะแรเลยนะ ยังดีนะครับเนี่ย ตอนนั้นทำ quest Star Pass ไงผมก็เลยได้ลง PVP โอเคครับทุกคนก็คูณ3ไปได้เลย ไม่มีก็คูณ1ไป คูณ2ดิโอเคครับเราจะรวบรวมตัววางไว้ตรงนี้นะ แถวนี้เลย แต่ไม่ก็ท้ายเกมถ้าไหวเราจะเอาไปยัดหน้าฐานตรงนั้นเลย เหมือนเราจะประมาทเกินไปหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะวางเจนอสนะเดี๋ยวถ้าวางได้ผมจะวางเจนอสตรงนี้เลย โอเคครับเอาไปครับได้เจนอสแล้วครับ กดวางไปเลย ให้เจนอสเขาตีไปเลยนะครับ ปรับให้มันตีใกล้สุดด้วยจะได้ไม่ต้องไปแย่งตัวที่มันยังไม่ติด โอเคครับตีให้ใกล้ที่สุด ประมาณนี้ครับปล่อยไปก่อนครับตัวพวกมัน จะมีตัววิ่งหลุดออกมานะ มันตีไม่ทัน เดี๋ยวจะวางตัววิ่งไว้นะครับกันตัววิ่งไว้ เดี๋ยวจะวางไว้ตรงนี้นะครับ เว็บ4ประมาณนี้ แล้วก็เอามาอัพเงินต่อ เบิร์นแรงมากครับ โอเคปล่อยไปก่อนครับปล่อยไปก่อน แล้วก็ วาง slow ได้เลยนะครับวาง slow เลย เนี่ยวางตรงนี้ไม่ได้ก็ เดี๋ยวหาที่วางไม่ได้อะ วางตรงนี้ไปก่อนก็ได้นะอย่างนั้น วาง slow ไปมั่วๆไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาปรับแก้ โอเคครับ เราจะวางไอจังเลยนะ เราจะวางไว้ตรงนี้นะ น่าจะได้เล่นตรงนี้แหละ buff ไปเลย นี่ก็ wave ต่อไปก็วาง slow ทั้งสองทางเลย ตรงนี้ เดี๋ยวลองเงินเด้งกันครับ นี่เดี๋ยวก็วางตัวนี้ไป ครับเดี๋ยวคูณหนึ่งแป๊บนึง อัพเงิน อัพเจนอสไป อัพไปประมาณนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็วางตัวนี้เลยนะครับ วางตรงนี้เลย อัพไปเลย อัพให้หมด ได้ประมาณนี้ก็ประมาณนี้ครับ ที่จริงเอาแต่เจนอสมาก็ได้นะ ตอนนี้มันก็ไม่มีประโยชน์เลย นะครับ ก็แล้วก็จะวางสแปมเจนอสรัวๆเลย เจนอสไปเลย ก็อัพเงินนะครับ อัพถึง wave 11พอ โอเค อัพถึง wave 11พอครับ wave ต่อไปจะ ลุมวางตัวนะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเงินเหลือก็เอามาวางอัพเจนอสตรงนี้ก็ได้นะ ให้มันแรงๆหน่อย ไม่คุ้มไม่คุ้ม ปรับลาดดีกว่า โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วก็ข้างหลังก็ ที่จริงไม่ต้องออกมาเลยนะ แต่เจนอสตัวเดียวก็ไหวชิวละ raid แบบนี้ ตัวนี้ขยะจัดเลยทุกคน ขยะของแท้เลย โอเค อัพไปครับ อันนี้ อัพพันนี้ไป เจนอสแล้วก็วางเพิ่มนะครับ อัพไป อัพไปถึงขั้นนี้นะ วางให้หมดเลย วางไป ไม้ครบ8ตัวเลยนะครับ แต่ตรงนี้ได้7ตัวข้างหน้าอยู่ตัวหนึ่ง โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้วางได้นะ เดี๋ยววางตัวที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ไปด้วยไป ยังไงเงินก็เหลือละ วางไปเลยครับ โทษจีก็ไม่ได้วางทีนะ จะเอามาบูตเงินนั่นแหละ ตอนแรกกะเอามากด skill แต่ตอนนี้ก็ กดได้นะ แต่ไม่รู้จะตีเข้าไหม มันเลือดในเวลานี้เยอะไหม โอเคครับ ตีไม่เข้าก็ไม่เป็นไร ก็กดทิ้งไป ก็รอชนะอย่างเดียวเลยนะครับ เว็บนี้ นี่ครับ ก็เกมก็มีประมาณนี้นะครับ รอพวกมันตายนะครับ แล้วก็ลบตัวนี้ไปครับ จะได้ไม่ทับกับตัวหลัง ลบสโลไปด้วย นี่ครับ ตายครับ เรียบร้อยครับ มีประมาณนี้นะครับ ใช้เจนอสในการเล่น ไวจัด ไวมากๆครับ คูณ3ด้วย ไวแบบไวเลยอะ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับ คือการเอาตัว เจนอส มาลองลงเรทนี้ดูนะครับ ว่าไปได้เท่าไหร่ก็มีประมาณนี้นะครับ เล่นไป243วิ ถ้าไม่คูณก็722ครับ ไว้เจอครับ อยากกดติดตามนะ เดี๋ยวผมจะหาเซต ที่น่าจะมี ที่แบบทุกคนน่าจะหาได้ง่ายๆมา